พระเจ้าปดุงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ห้าแห่งราชวงศ์คองบอง เป็นพระโอรสลำดับที่ห้าในหกพระองค์ของพระเจ้าอลองพญา ขึ้นครองราชย์โดยการปราบดาภิเษกราวปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า หลังจากที่พระเจ้ามังระเสด็จสวรรคตราวหกปี ก่อนอื่นแอดมินต้องเล่าปูพื้นภาพรวมของพม่าหลังจากเสียกรุงครั้งที่สองค่ะ ซึ่งเมื่อสิ้นรัชกาลของพระเจ้ามังระก็เกิดความวุ่นวายแย่งชิงอำนาจจิงกูจา พระราชโอรสของพระเจ้ามังระได้ฉีกกฎเกณฑ์ที่ว่าลูกของพระเจ้าอลองพญาต้องมีสิทธิ์ได้ขึ้นครองราชสมบัติทุกคนก่อนหลาน แต่ทว่าพระราชโอรสจิงกูจาอาศัยเครือข่ายอำนาจของพระเจ้ามังระบิดาตนเองที่ได้เป็นกษัตริย์ครองราชย์มาช้านาน ฉีกกฎเกณฑ์โดยร่วมกับขุนนางชั้นผู้ใหญ่ของพระราชบิดาหลายคนก่อการยึดอำนาจ อาทิเช่น อะแซหวุ่นกี้ที่ติดศึกกับกรุงธนบุรี แต่เมื่อรู้ข่าวพระเจ้ามังระเสด็จสวรรคตก็รีบยกทัพกลับมาในทันที เพื่อช่วยพระราชโอรสจิงกูจาให้ได้ขึ้นครองราชย์ซึ่งก็แน่นอนว่าด้วยอำนาจและรากฐานที่พ่อตนเองสร้างให้ทำให้พระองค์ได้ครองราชย์ในที่สุด ทรงมีพระนามว่าพระเจ้าจิงกูจาทรงขึ้นครองราชย์เมื่อมีพระชนมายุเพียง ยี่สิบ ปีเท่านั้น แต่อายุก็เป็นเพียงแค่ตัวเลขค่ะ พระองค์ได้ทรงปราบปรามบรรดาผู้ที่ต่อต้านน้อยใหญ่ซึ่งประกอบไปด้วยเชื้อพระวงศ์ พระญาติวงศ์ และเหล่าขุนนาง โดยวิธีการที่เด็ดขาด เช่น หลายคนก็ถูกประหารชีวิต และอีกหลายคนก็ถูกลดอำนาจ หรือส่งไปอยู่หัวเมืองที่ห่างไกล เช่น พระเจ้าปดุง ก็ถูกส่งไปอยู่ที่เมืองสกาย และมีผู้ทำการควบคุมอีกชั้นหนึ่ง การยึดอำนาจในครั้งนี้จึงถือว่าสำเร็จเด็ดขาด และการเปิดตัวพระเจ้าปดุงในหน้าประวัติศาสตร์แรกก็คือการที่พระองค์ถูกจับและนำตัวไปเมืองสกายนี้ล่ะค่ะ เหตุนี้จึงสันนิษฐานได้ว่าในช่วงรัชกาลพระเจ้ามังระ พระเจ้าปดุงเองก็น่าจะมีบทบาทบางอย่างในพระราชวัง หรืออาจจะเป็นขั้วอำนาจหนึ่งเลยก็เป็นไปได้ค่ะตัดกลับมาหลังจากที่พระเจ้าจิงกูจาจัดการขั้วอำนาจและผู้ที่จะขึ้นมาแข่งข้อกับพระองค์ได้หมดแล้ว พระเจ้าจิงกูจาก็เริ่มปลดขุนนางฝ่ายตัวเองที่มีอำนาจมากออกไป เพื่อไม่ให้มีการคานอำนาจใดๆกับพระองค์ได้ มองโดยผิวเผิน เรื่องนี้อาจเป็นเรื่องที่สมควรทำ แต่ทว่าหากทำในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสม มันก็จะเละดังในเรื่องราวต่อไปนี้ค่ะพระองค์ทรงสั่งปลดอะแซหวุ่นกี้ แม่ทัพคู่บารมีของพระเจ้ามังระลง แล้วเนรเทศไปอยู่ที่เมืองสกาย เช่นเดียวกับพระเจ้าปดุง เนื่องจากทรงเกรงถึงความมั่นคงทางอำนาจในอนาคต ซึ่งการใช้พระเดชเช่นนี้ทำให้ระหว่างการครองราชย์ผู้คนรอบตัวต่างหวาดระแวงภัยที่อาจมาถึงตัวเมื่อไหร่ก็ได้ เหตุนี้ค่ะ ในช่วงรัชกาลของพระเจ้าจิงกูจา ครองราชย์ได้ราวๆ สี่ถึงห้า ปี ก็มีแต่สงครามการเมือง ในราชสำนักแบ่งฝักแบ่งฝ่าย แต่ถึงอย่างไร ก็เป็นสิ่งที่พระองค์คิดว่าทรงสามารถควบคุมดูแลได้จนกระทั่งวันหนึ่ง พระองค์ได้เสด็จไปสักการะพระพุทธรูปสิงหดอที่ทางเหนือก็ได้เกิดเรื่องล้มราชบัลลังก์ของพระองค์ขึ้นโดยหมู่ขุนนางหลายฝักหลายฝ่ายร่วมมือกันยึดอำนาจพร้อมทั้งเชื้อพระวงศ์พระองค์หนึ่งที่มีนามว่าหม่องมองซึ่งเป็นโอรสของพระเจ้ามังลอกก่อรัฐประหารยึดพระราชวังในระหว่างที่พระเจ้าจิงกูจาไม่อยู่ในกรุงบางบันทึกเล่าว่าการครั้งนี้ได้รับการช่วยเหลือของขุนนางและเชื้อพระวงศ์หลายคนเชื่อว่ารวมทั้งอะแซหวุ่นกี้ที่ทนต่อการบริหารราชการของพระองค์ไม่ได้เมื่อพระเจ้าจิงกูจาทรงทราบว่าถูกยึดอำนาจพระองค์ก็กลายเป็นเพียงกษัตริย์ไร้บัลลังก์ตัดกลับมาที่วังหลวงของพม่าค่ะพวกขุนนางก็ทูลเชิญพระเจ้าหม่องมองพระราชโอรสของพระเจ้ามังลอกขึ้นครองราชย์แต่อย่างไรก็ดีการครองราชย์ครั้งนี้ก็เป็นการฉีกธรรมเนียมเดิมอยู่ดีว่าลูกของพระเจ้าอลองพญาทุกคนจะต้องได้ขึ้นครองราชย์หมดก่อนสิทธิ์ถึงจะตกมาอยู่กับหลานได้ซึ่งตอนนั้นลูกของพระเจ้าอลองพญายังมีอยู่อีกคนที่สามารถครองราชย์ได้นั่นคือพระเจ้าปดุงค่ะตัดกลับมาเมื่อพระเจ้าหม่องมองผู้มีพระชนมายุน้อยเพียงแค่สิบแปดพรรษาก็ได้ขึ้นครองราชย์แต่ทว่าอยู่ได้เพียงเจ็ดวันพระเจ้าปดุงก็ไปหาแนวร่วมสนับสนุนพระองค์เพิ่มเติมจนก่อการยึดอำนาจซ้อนอีกรอบในบางบันทึกเล่าว่านามเดิมของพระเจ้าปดุงชื่อมองไวอดีตเป็นเจ้าเมืองบาโดนหลังจากที่พระเจ้าจิงกูจาถูกยึดอำนาจพระองค์ก็เริ่มรวบรวมไพร่พลยกทัพเข้ามาทำการปราบปรามพร้อมทั้งกำจัดกลุ่มผู้ที่สนับสนุนทั้งพระเจ้าหม่องมองและพระเจ้าจิงกูจาโดยการประหารชีวิตแล้วปราบดาภิเษกตนเองขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าปดุงในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ซึ่งการครั้งนี้จะยึดอำนาจซ้อนไม่ได้เลยค่ะหากขุนนางในวังหลวงไม่รู้เห็นเป็นใจด้วยซึ่งแน่นอนว่าผู้ที่สนับสนุนพระเจ้าปดุงเองก็ต้องมีอยู่ในราชสำนักพอสมควรเช่นกันเพราะเอาเข้าจริงๆสิทธิ์ในการขึ้นครองราชย์ตั้งแต่แรกก็เป็นของพระเจ้าปดุงแต่หลานทั้งสองคือลูกของพระเจ้ามังระและลูกของพระเจ้ามังลอกไม่ยอมเคารพกฎเกณฑ์นี้บัลลังก์เลือดจึงได้เกิดขึ้นกับราชวงศ์คองบองในที่สุดจะว่าไปแอดมินเกือบลืมไปค่ะว่าพระเจ้าจิงกุจากษัตริย์ไร้บัลลังก์ตอนนั้นก็ยังไม่ตายพระองค์ทรงกลุ้มใจและคิดหนักอยู่หลายวันจนพระองค์คิดจะหนีในบันทึกเล่าไว้ประมาณว่าพระองค์คิดจะหนีไปอาศัยอยู่เมืองกะแซแต่เป็นห่วงพระราชชนนีซึ่งในอดีตเคยเป็นพระอัครมเหสีของพระเจ้ามังระพระเจ้าจิงกุจาด้วยความเป็นห่วงพระราชชนนีจึงได้ลอบลงมาใกล้เมืองอังวะแล้วมีหนังสือเข้าไปบอกกับแม่ของตัวเองให้ทราบว่าจะหนีไปเมืองกะแซ แต่แม่ของท่านนั้นกลับเขียนห้ามปรามว่าลูกเกิดมาในเศวตฉัตรกรุงอังวะนี้หากจะต้องตายก็ตายเสียในกรุงอังวะอย่างพระมหากษัตริย์เถิดความคิดที่จะหนีไปพึ่งใบบุญเมืองน้อยให้เขาส่งกองทัพตามไปจับนั้นไม่ควรพระเจ้าจิงกุจาจึงได้สติเกิดความองอาจแกล้วกล้าทรงเดินนำเหล่าข้าราชบริพารกลับมาประหนึ่งว่าเสด็จกลับจากการประพาสคืนสู่พระนครพวกไพร่พลที่รักษาประตูเมืองเห็นพระเจ้าจิงกูจาเสด็จกลับมาโดยไม่ทรงหวาดหวั่นต่อภัยอันตรายก็พากันเกรงกลัวในพระบรมเดชานุภาพไม่มีใครกล้าจับหรือต่อสู้แม้เสด็จเข้ามาในตัวเมืองแล้วก็ไม่มีใครต้านทานพระองค์เลยเมื่ออะแซหวุ่นกี้ซึ่งมีศักดิ์เป็นพ่อตาคนหนึ่งของพระองค์ทราบเข้าก็เกิดบันดาลโทสะเนื่องจากพระองค์เคยเมามายแล้วฆ่าพระสนมเอกผู้เป็นลูกสาวของอาตวนวุ่นแม่ทัพผู้นี้จึงคุมลี้พลของตนมาล้อมจับพระเจ้าจิงกูจาจากนั้นอาตวนวุ่นจึงลงมือสังหารพระเจ้าจิงกูจาจนสิ้นพระชนที่เมืองอังวะตัดกลับมาที่พระเจ้าปดุงผู้มีศักดิ์เป็นอาของพระเจ้าจิงกูจาค่ะเมื่อทราบความว่าอาตวนวุ่นฆ่าพระเจ้าจิงกูจาแล้วก็ทรงพระพิโรธเป็นอย่างมากเนื่องจากควรนำตัวมาถวายโดยละม่อมตามพระราชประเพณีไม่ควรจะฆ่าฟันเจ้านายโดยพลการจึงให้เอาตัวอาตวนวุ่นไปประหารชีวิตเสียตัดกลับมาที่พระเจ้าปดุงค่ะท่านก็ได้ยึดอำนาจและขึ้นครองราชย์ได้สำเร็จในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ซึ่งเป็นปีเดียวกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์พระเจ้าปดุงเมื่อทรงครองราชย์มีพระนามว่าบะโดนมื่นหมายถึงพระราชาจากเมืองบะโดนแต่มีพระนามที่เรียกขานกันในพม่าภายหลังว่าโบดอพญาแปลว่าพระเจ้าปู่หรือพระบรมอัยกาธิราชเมื่อเสด็จขึ้นครองราชย์ได้ไม่นานพระเจ้าปดุงก็ทำสงครามกับยะไข่โดยมีพระราชโอรสที่เป็นพระมหาอุปราชไปรบเป็นแม่ทัพใหญ่บุกตีเมืองยะไข่แต่ทว่าเมืองแห่งนี้เป็นดินแดนทางตะวันตกซึ่งพม่าไม่เคยเอาชนะมาก่อนเลยเพราะเป็นเมืองชัยภูมิดีมีภูเขาและแม่น้ำเป็นทั้งกำแพงเมืองและอุปสรรคในการเข้าตีพระมหาอุปราชต้องใช้เวลานานประมาณถึงสองปีถึงจะเอาชัยชนะได้หลังสงครามครั้งนี้พระเจ้าปดุงเมื่อทราบข่าวว่าพระราชโอรสได้รับชัยชนะก็ทรงดีพระทัยประกาศต่อหน้าขุนนางว่าท่านจะยกทัพใหญ่ไปตีสยามเป็นที่ต่อไปตัดกลับมาค่ะเมื่อเอาชนะเมืองยะไข่ได้แล้วพระองค์ยังได้อัญเชิญพระมหาไมมุนีอันเป็นพระพุทธรูปประจำชาติพม่าจากยะไข่มาประทับที่มัณฑะเล จากนั้นพระเจ้าปดุงมีความฝันที่จะยิ่งใหญ่ให้มากกว่ารัชกาลก่อนๆ แต่สิ่งที่จะทำให้พระองค์เป็นแบบนั้นได้ ก็ต่อเมื่อสามารถยึดเอาดินแดนในแถบเอเชียอาคเนย์กลับมาได้ทั้งหมดเหมือนในครั้งพระเจ้าบุเรงนอง ซึ่งที่แรกที่พระเจ้าปดุงหมายใจจะได้ ก็คือดินแดนสยามที่ตอนนี้เพิ่งเปลี่ยนราชธานีใหม่ๆ เหตุนี้พระองค์ทรงสั่งเกณฑ์ไพร่จำนวนกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คน แยกเป็นห้าสายเก้าทัพ ส่วนในบันทึกฝั่งไทยบางชิ้นบอกว่าพม่ายกมารอบนี้กำลังไพร่พลอาจถึง สามแสน และหากมองกันโดยภาพรวม ตอนนี้กรุงรัตนโกสินทร์ดูเหมือนจะตกอยู่ในที่นั่งลำบากอีกแล้ว เพราะกำลังไพร่พลนั้นไม่ได้มากมาย หากเทียบกับพม่า แต่ว่าพม่าที่ยกกำลังมามากมายนี้ก็มีข้อผิดพลาดหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสบียงที่เริ่มขาดมาตั้งแต่ระดมพลที่มอตมะแล้ว แม่ทัพนายกองที่คุมเสบียงนั้นขาดทักษะและประสบการณ์การดูแลกองทัพขนาดใหญ่ การเก็บหาเสบียงก็ไม่ได้ตามเป้า ขาดกันมาตั้งแต่เริ่มจัดทัพ เมื่อพระเจ้าปดุงทรงตรัสถาม ก็เพชรทูลโดยที่ไม่ได้พูดความจริงว่าเสบียงขาดเท่าไหร่จนเมื่อทัพจากหัวเมืองต่างเริ่มไหลมารวมกัน ปัญหาการขาดเสบียงก็มากยิ่งขึ้น จนความลับเก็บไว้ไม่อยู่ แต่กว่าพระเจ้าปดุงจะรู้เรื่องการขาดเสบียง กองทัพก็ถูกเรียกมาถึงราว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว พระองค์จึงจำเป็นต้องเดินหน้าต่อ บางทฤษฎีเล่าว่าสาเหตุที่พม่าต้องแบ่งทัพออกเป็นหลายสาย ก็เพราะต้องการแก้ไขปัญหาเรื่องขาดเสบียงนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ดี การขาดเสบียงตั้งแต่ต้นแบบนี้ ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก และเป็นสาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้พม่าต้องปราชัยในสงครามเก้าทัพครั้งนี้ด้วย นอกจากนี้การข่าวและฝีมือแม่ทัพนายกองก็ไม่ได้เข้มแข็งเหมือนในรัชกาลพระเจ้ามังระ เพราะข้าราชการที่มีประสบการณ์บางส่วนก็ได้ล้มตายจากการยึดอำนาจภายในถึงสามรอบ ซึ่งสวนทางกับฝั่งกรุงรัตนโกสินทร์ที่ได้ประสบการณ์จากหลายศึก แม่ทัพนายกองเก่งๆก็ยังมีอยู่มาก ยุทธศาสตร์การไปตั้งรับในชัยภูมิที่ได้เปรียบ ผูกมิตรกับคนในพื้นที่ ยกทัพไปตั้งสกัดไม่ให้พม่าได้กวาดต้อนไพร่พลเสบียงอะไรได้มากนัก ซึ่งแตกต่างจากสมัยอยุธยาที่พม่าได้มีเวลารวบรวมเสบียงไพร่พลจากดินแดนสยาม อีกอย่างค่ะ ที่สำคัญมากๆ คือการข่าวของกรุงรัตนโกสินทร์ที่ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นสายลับที่อยู่ในพม่าเอง การข่าวทุกอย่างคือดีกว่าสมัยอยุธยาตอนปลาย โอเคค่ะ เราพูดกันถึงจุดแข็งจุดด้อยกันไปแล้ว หลังจากนี้แอดมินจะขอลงรายละเอียดในสงครามเก้าทัพย่อๆสักเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากคลิปนี้เป็นคลิปในรัชกาลพระเจ้าปดุง แอดมินจึงอยากจะทำให้จบโดยใช้เวลาไม่นานมากจนเกินไปค่ะ เริ่มจากทัพพม่าที่ยกมา พระเจ้าปดุงทำสงครามเก้าทัพ ซึ่งแต่ละทัพก็ยกมาจากทุกทิศทุกทางค่ะ ทัพที่หนึ่งมีทั้งทัพบกทัพเรือ ทัพบกตีตั้งแต่เมืองชุมพรลงไปถึงเมืองสงขลา ทัพเรือตีหัวเมืองชายฝั่งทะเลตะวันตกตั้งแต่เมืองตะกั่วป่าลงไปถึงเมืองถลางเมืองเหล่านี้มีหน้าที่หาเสบียงอาหารให้กองทัพทัพที่สองเริ่มเดินทัพที่เมืองทวายเข้ามาทางด่านบ้องตี้ตีเมืองราชบุรีเพชรบุรีไปบรรจบกับทัพที่หนึ่งที่ชุมพรทัพที่สามเข้าทางเชียงแสนตีลำปางสวรรคโลกสุโขทัยนครสวรรค์ลงมาบรรจบที่กรุงเทพทัพที่สี่เริ่มที่มอตมะรุกเข้าสยามก่อนแล้วให้ทัพที่ห้า หก เจ็ด แปดเดินทัพหนุนตามมาตามลำดับทางด่านพระเจดีย์สามองค์ลงมาตีกรุงเทพทัพที่เก้าตีหัวเมืองเหนือริมฝั่งแม่น้ำปิงตั้งแต่ตากกำแพงเพชรลงมากรุงเทพส่วนการจัดทัพของฝ่ายสยามพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชท่านจัดสี่กองทัพแยกกันชิงบุกตีทัพพม่าก่อนโดยทัพที่หนึ่งกรมพระราชวังบวรรับผิดชอบด้านตะวันตกยกทัพสยามทัพใหญ่ที่สุดไปโจมตีพม่าที่ด่านพระเจดีย์สามองค์กรมพระราชวังบวรวังหน้าทรงคาดว่าพระเจ้าปดุงแม่ทัพใหญ่พม่าจะคุมกองทัพหลวงมาด้วยพระองค์เองทัพที่สองกรมพระราชวังหลังรับผิดชอบทางเหนือสกัดทัพพม่าที่นครสวรรค์ทัพที่สามเจ้าพระยาธรรมาบุญรอดร่วมกับเจ้าพระยายมราชโจมตีพม่าที่จะมาทางใต้และด่านบ้องตี้และทัพที่สี่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงเป็นแม่ทัพหลวงตั้งมั่นอยู่ที่กรุงเทพมีหน้าที่เป็นทัพหนุนหากมีศึกหนักด้านใดก็จะยกไปช่วยด้านนั้นถึงแม้ทัพสยามจะมีกำลังน้อยกว่าแต่มีผู้นำที่ดีมีความสามารถทหารสยามมีกำลังใจเข้มแข็งในการสู้รบทั้งยังมีประสบการณ์จากการรวมแผ่นดินเมื่อครั้งสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีจึงสามารถตีเก้าทัพของพม่าจนแตกพ่ายไปในที่สุดเหตุพม่าปลาชัยในสงครามเก้าทัพพระเจ้าปดุงอัปยศอดสูนักวางแผนสงครามครั้งใหม่โดยยุทธวิธีใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า พระเจ้าปดุงเป็นแม่ทัพใหญ่ยกมาทางด่านพระเจดีย์สามองค์ทางเดียวอีกรอบสร้างยุ้งฉางสะสมเสบียงอาหารตั้งค่ายถาวรเป็นระยะระยะจากท่าดินแดงถึงสามศพขุดคูปักขวากแน่นหนาชักปีกกาถึงกันแผนพระเจ้าปดุงพักบำรุงขวัญไพร่พลจนกล้าแข็งแล้วก็จะตรงเข้าตีกรุงเทพจุดเดียวแต่ผิดคาดค่ะฝ่ายสยามไม่รั้งรอพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงเป็นแม่ทัพหลวงกรมพระราชวังบวรเป็นแม่ทัพหน้านำสองทัพพร้อมกันไปตีค่ายพม่าแตกพ่ายในเวลาเพียงสามวันจับเฉลยยึดยานพาหนะเสบียงอาหารศาสตราวุธได้เป็นจำนวนมากนับเป็นชัยชนะพม่าขั้นเบ็ดเสร็จเด็ดขาดค่ะพระเจ้าปดุงรอบนี้ผิดหวังรอบสองก็ทำให้พระองค์ไม่กลับมาตีสยามอีกเลยทั้งรัชกาล อีกนัยยะหนึ่ง พระองค์เองก็เคยถูกโหราจารย์พม่าทำนายไว้แล้วว่าอย่าไปเปิดศึกกับสยามในเวลานี้ แต่พระองค์ก็ไม่ทรงเชื่อ เนื่องจากทรงหลงตนคิดว่าขุมกำลังตนเองมีมากกว่าทางสยามมาก และอีกอย่างสยามเพิ่งเปลี่ยนราชธานีใหม่ ทรงคิดไปเองว่าจะได้เปรียบในการบุกโจมตี แต่ก็ผิดคาดที่พวกสยามการข่าวดีกว่า การสงครามประสบการณ์ก็มากกว่าแม่ทัพพม่าหลายคน อีกทั้งสยามถึงแม้จะถูกรุกราน แต่ก็ไม่ได้ตั้งมั่นในชัยภูมิอย่างเดียว แต่กลับออกมาเป็นฝ่ายบุกเข้าตีทัพพม่าที่เข้ามารุกรานอยู่หลายหน จนพม่าต้องแตกพ่ายกลับไปในที่สุด สุดท้าย บทสรุปของพระมหากษัตริย์พระองค์นี้ หลังจากปราชัยกับกรุงรัตนโกสินทร์ พระองค์ก็หันมาสร้างพระบารมีทางพุทธศาสนา พระเจ้าปดุงทรงอ้างพระองค์ว่าเป็นพระศรีอริยะเมตไตรพระองค์ต่อไป แต่คณะสงฆ์ได้ปฏิเสธคำกล่าวอ้างของพระองค์อย่างแข็งขัน ในรัชสมัยของพระองค์ วิชาการทางพระพุทธศาสนาได้รุ่งเรืองขึ้นมาก ทรงได้แต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชขึ้น เพื่อทำรงความบริสุทธิ์ของพระวินัย และทรงประสบความสำเร็จในการขอให้คณะสงฆ์อนุญาตให้พระสงฆ์สามารถห่มสังฆาติจากไหล่ได้ทั้งสองข้าง รวมทั้งคณะสงฆ์พม่าได้รวมเป็นหนึ่ง นอกจากนี้ในยุคสมัยของพระองค์ยังมีการส่งพระภิกษุไปยังศรีลังกา เพื่อทำการอุปสมบทต่อกุลบุตรชาวศรีลังกา เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา ซึ่งทำให้ได้ก่อกำเนิดอมรปุระนิกาย อันเป็นนิกายสงฆ์ในศรีลังกา ซึ่งสืบทอดวัดปฏิบัติแบบพระสงฆ์พม่าขึ้น ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบสาม พระเจ้าปดุงมีพระราชประสงค์ต้องการสร้างพระเจดีย์ใหญ่ขนาด สิบเอ็ด กิโลเมตร หรือ หกจุดแปด ไมล์ ขึ้นที่เมืองมื่นกู้น โดยอยู่ทางทิศเหนือไปจากกรุงมัณฑะเลย์ ทางชายฝั่งตะวันตกจากแม่น้ำอิระวดี อีกทั้งในรัชสมัยของพระองค์ยังเป็นยุคที่ศิลปะการแสดงมีความรุ่งเรืองขึ้นมาก โดยทรงแต่งตั้งเสนาบดีในตำแหน่งตะบินวุ่น และทรงวางระเบียบเคร่งครัด โดยการประกาศพระราชโองการ พระองค์ยังรับสั่งให้มีการสำรวจเศรษฐกิจครั้งใหญ่ในพระราชอาณาจักรในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด และพระเจ้าปดุงเสด็จสวรรคตในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบสอง ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สองของกรุงรัตนโกสินทร์ รวมระยะเวลาการครองราชย์นานถึง สามสิบเจ็ด ปีค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามและรับชม เราหวังว่าทุกท่านจะได้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น หลังจากดูคลิปนี้ หากถูกใจอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะคะ ขอบคุณค่ะ